ชีสเดย์เบอร์เกอร์แอนด์สเต็กร้านเล็กๆในเมืองแม่กลอง ที่เจ้าของร้านเป็นถึงเชฟใหญ่ คิดค้นเมนูเองทุกขั้นตอน สร้างสรรค์และอร่อยจนคาดไม่ถึง อย่างสเต็กและเบอร์เกอร์ปลาทู มาถึงแม่กลองต้องลองมาชิม
ไม่เคยเรียนทำอาหารประสบการณ์ล้วนๆเลยค่ะสิบปีเริ่มจากงานพาร์ทไทม์ในโรงแรมว่ารักจำเองพัฒนาจนไปเป็นเชฟแม่กลองของเราเนี่ยปลาทูเป็นของขึ้นชื่อก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาปลาทูมาทำเมนู เบอร์เกอร์ปลาทูใช้ปลาทูสดนะคะมาแล่เอาแต่เนื้อปลาทูแม่กลองความพิเศษของมันคือมีความมันเป็นพิเศษมีความเค็มอยู่แล้วแทบจะไม่ค่อยต้องปรุงอะไรเลย ingredient ต่างๆที่เอามานำมาผสมออริกาโนใบทาเพื่อที่ให้ดับกลิ่นคาวของปลา อีกเมนูหนึ่งนะคะซุปเปอร์ชีทเดย์เบอร์เกอร์เริ่มมาจากที่ว่าวัยรุ่นอาจจะคิดไม่ออกว่าวันนี้จะทานอะไรดีก็เลยคิดเป็นเมนูนี้ขึ้นมาที่จะได้แชร์กันทานกันได้หลายคนเลือกเนื้อสัตว์ได้ค่ะว่าจะเป็นหมูไก่ไก่กรอบหรือว่าเนื้อสเต็กที่ขายดีของเราสเต็กหมูใช้สันนอกอย่างดีมาทุบทุบทุบเอามาหมักคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงสูตรพิเศษเครื่องปรุงของเราเนี่ยนะคะใช้เกรดเดียวกับโรงแรมเนื้อสัมผัสของมันก็จะนุ่มไม่แข็งกระด้างรสชาติแทบจะไม่ต้องจิ้มอะไรอีกแล้วค่ะอร่อยด้วยตัวของมันเอง
ทุกเมนูในร้าน Cheat Day เรียกได้ว่าเชฟจัดเต็มให้ทุกอย่างทั้งรสชาติและคุณภาพวัตถุดิบ เชื่อไหมครับว่าร้านเบอร์เกอร์เล็กๆนี้ยังอบขนมปังแบบโฮมเมดสูตรเฉพาะของตัวเองทุกวันด้วย นอกจากความอร่อยที่เชฟโอดูแลเองกับมือทุกสูตร ทุกขั้นตอนเชฟโอยังมีแนวคิดธุรกิจที่ยั่งยืนอีกด้วย
volume ในการผลิตของเราเริ่มมากขึ้นเราก็เลยเล็งเห็นว่าเราน่าจะกระจายอาชีพนี้ไปให้กับชุมชนได้คือเราเอาสูตรขนมปังเนี่ยไปให้เขาทำแล้วก็มาส่งที่เราเราก็จะควบคุมทุกอย่างมีคุณภาพที่ดีสะอาดสดใหม่ทุกวันค่ะอย่างปลาทูก็จะรับมาจากชาวประมงที่เป็นชาวแม่กลองจริงๆเพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชน ร้านของเราต้องพัฒนาสูตรใหม่ๆหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอแนะนำเข้าไปที่เพจของ MakroHoReCaAcademy มีทั้งสอนทำอาหารการคิดต้นทุนได้นำปรับมาใช้กับทางร้านก่อนที่จะทำร้านเราได้มีการคิดต้นทุนคิดคอร์สคิดถึงจุดคุ้มทุนคุ้มไหมที่จะลงทุนซึ่งเราหาความรู้ได้จาก MakroHoReCaAcademy นะคะ ฝากร้าน Cheat Day Burger Steak นะคะมีเมนูเบอร์เกอร์ปลาทูแม่กลองสูตรเชฟโอร้านของเรามีสองสาขาวัดปูธรรมสถิตสาขาหนึ่งและสาขาสองวัดเพชรสมุทรวรวิหารค่ะหาไม่ยากค่ะมาได้เลยนะคะ